อให้ดัง โชคดีร่ำรวย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาประทานพร ครอบครัว บ้านตระกูลตั้งสะสม จัดถวายทางด้านการแสดงสิงโตมังกรทอง จากทีมงานการแสดงของลูกชัยมงคล คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา สำเร็จ ผลงานทางด้านการแสดงสิงโตโป่งลาง หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ กับรูปแบบของทางด้านการแสดง ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง นี่คุณแม่นั่งชมสิงโต บ้านแห่งพลังอำนาจ บ้านแห่งคุณงามความดี บ้านแห่งบุญวาสนา บารมีของอากง เสียงแผ่นดินสะเทือนเนื่องลั่น จากฟากฟ้าแห่งสวรรค์ เหล่าบรรดาทวยเทพ อยากจะรู้เหลือเกินว่า วันนี้มันเป็นวันอะไร จากแผ่นดิน โอ้ ฟังใครวะเนี่ย โอ้ย ทำไมมันใหญ่โตเหลียวอ้วนเห็นเรา โอ้ย ลงจากสวรรค์มางานเดียว มันที่ไหนกันวะเนี่ย คฤหาสน์ใหญ่โตเหลือเกิน โอ้ย มันบังช่องของใคร เอ้ย เวียนหัวไปหมดแล้ว เป็นเทวดาแห่งสวรรค์ ใคร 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 ตัวแล้ววะ เอ้ยว่าจะหลับจะหลับเอ้ยจะแพ้ไป ตกใจนึกว่าเมาไฟแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะ อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ เนี่ยมึงรู้ไหมมาลงตรงไหน นี่มันตระกูลใหญ่ตั้งสะสมเร็วเร็วเร็วนำอ้วมา สองเกอ หลอกล่อ ให้เจ้าราชสีห์นั้น นำพา เมื่อรู้ข่าวว่าวันนี้ อากง แห่งบ้านตระกูลตั้งสะสม จะประทานพรมาให้ กับเราบริวารลูกหลานพร้อมกับคุณแม่ เอ้ยรีบถามว่ามาเนี่ยไม่ใช่ฉันนึก หรือเป็นคนฉันนึก เออ มันยังไม่ถึงเลยอ่ะ ไอ้ที่ตัวลือหลอกว่าด้วย ว่าก็บอกให้รู้จะตามงานอะไรถามมาไม่ไหนอ่ะ ว่ามาเร็ว ว่าเอาละ มันก็เป็นอย่างนี้แล้ววะ สองเกอ หยอกล่อให้เจ้าราชสีห์ขึ้นสู่ภูผา แต่ตัวเองนั่งดื่มด้วยสุราทานทองดอกไม้มหามงคลตรงนี้ ให้กับครอบครัวตระกูลตั้งสะสม เจ้าราชสีห์เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าเอ๊ะมัน เสียงคำรามกึกก้องทั่วปัตตภี ไอ้สองพี่เมา มึงเก่งกล้าสามารถมาจากไหนนี่เป็นวันมหามงคล กูจะนำดอกไม้ ที่อากงมอบให้ เราต้องรีบขึ้นสู่ทางด้านภูผา และแล้วเจ้าราชสีห์แสดงตัวขึ้น แสดงแสนยานุภาพ ไม่ไหวแล้ว มึงมาเร็วเหลือเกินไอ้เจ้าราชสีห์ ว่าตกใจไปบอกแล้ว สองเทพเทวดาตกอกตกใจ ในขณะนี้พระราชสีห์ได้นำตัว ด้วยความเก่งกล้าสามารถ และแล้ว ขาหลังเจ้าราชสีห์ได้พลาดท่าเอ้ยมันยังไงกันแน่ มันยังไงกันแน่เอ้ย ขอบพระคุณเสียงตบมือ มีอะไรอีกมากมาย เสียงกึกก้อง แผดร้อง ทั่วภูผาใหญ่ เจ้าราชสีห์นั้นพยายาม จะเงยคอที่กระบอก เอ๊ะ เจ้าภูผาแห่งนี้ เจ้าราชสีห์รวบรวมพละกำลัง มองไปด้านหน้าแต่แล้ว มันยังไงกันแน่แม่ แม่ โอ้ยภูผาแห่งนี้ ทำไมมันสูง เจ้าราชสีห์คุณคิดเอ๊ะทำไม ยิ่งมองทำไมมันหลอกตาเราเหลือเกิน เจ้าราชสีห์พยายาม ขึ้นสูงแต่แล้วขาหลังเลย มาไอ้ขี้เมามึงหลอกกูอีกแล้ว ด้วยความคุ้นชิน เจ้าราชสีห์จะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ และแล้วเจ้าราชสีห์พยายามเดินสู่ภูผา เจ้าราชสีห์พยายามตัวกลับมา ดูด้านหลังว่ามันมีพยานอันตรายใดๆหรือเปล่า เจ้าราช โอ้ยมันหอมสินี่กันไร เสียงกึกก้องทั่วปัตตภี ใกล้เข้ามาทุกขณะ แสงประกายแวววาว บารมีของอากง ที่จะประทานดอกไม้มงคลให้กับตระกูลตั้งสะสม เจ้าลายาม โอ้โหแม่มันสูงขึ้นมาอีกแล้ว ในขณะที่ดอกไม้ ที่อากงประทานให้บ้าน ตระกูลตั้งสะสมนั้นผุดโผล่ขึ้นมาแม่ขอเรามันสั้นนะแม่จ๋า เจ้าราชสีห์นั้นพยายาม ขยับร่างกาย เพื่อรวบรวมพละพลังวังชา แม่จ๋าทำไม มันไปอยู่ปลายเหวแล้วแม่เอ้ย เจ้าราช และแล้วเจ้าราชสีห์ทะยานตัวลงมา ใช้ขาหน้าเกี่ยวไว้ขาหลังเกี่ยวขดมาแล้ว ใครตบมือขอให้รวยแม่จ๋าถูกรางวัล ทะยานตัว ได้ดอกไม้มหามงคลมาแล้ว โอ้โห ด้วยความดีอกดีใจ เจ้าราชสีห์เพ่งมอง ไม่ได้ไม่ได้ต้องมองให้ดีแต่แม่มันหอมมันหอมหอมหอมแล้วก่อน เจ้าราชสีห์นั้นสูดกลิ่นที่อยากจะเป็นเจ้าของ แต่ก็กลัว ว่ามันจะทำร้ายช่องปาก ใจก็อยากหนึ่งอยากจะได้แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวมองแล้วมองเล่าเฝ้าแต่มองไม่ได้ เราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เราจะคิดยังไงเราจะทำยังไงดีและแล้ว เจ้าราชสีห์ใช้ขาหน้า เหยียบเจ้าดอกไม้มหามงคล <laughs> มันไม่มีชีวิตแน่นอนแล้ว เจ้าราชสีห์น้อมตัว กัดกินอาหาร อันโอชะ เพื่อน้อมสักการะอากง บ้านตระกูลตั้งสะสม เจ้าราชสีห์ได้ดื่มหรือว่าได้กิน โอ้โห ขอบคุณเสียงตบมือ กราบขอบพระคุณครับทุกกำลังแรงใจ พิธีไหว้สักการะอากงบ้านตระกูลตั้งสะสม ซึ่งมีนามว่า ไทยสื่อนาจา ได้รับเทียบเชิญออกตามหา เชิญเทพแห่งองค์จักรพรรดิแห่งมังกร ไทยสื่อนาจา ไทยสื่อนาจาเด็กแห่งสวงสวรรค์ ล่องลอยกลางอากาศ หรือว่าวันนี้ ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้นำเทพแห่งมังกรองค์จักรพรรดิ เสด็จกราบไหว้ อวยพรให้กับอากง เพื่อเป็นการประทานพรให้กับ บ้านหลังใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เทพแห่งมังกรนั้นทะยานตัวขึ้นมา คิดว่านาจาจะทำร้ายจึงพุ่งไปเข้าหาไอ้เด็กน้อย 100 นาตา รองราเทพแห่งพญามังกร องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว องค์จักรพรรดิได้เสด็จมา โดยการนำของเต้าไช้จือนาตา นาตารู้ว่าวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง อากง น้อมคารวะอากง และทานพรณบ้านหลังนี้ คฤหาสน์อันยิ่งใหญ่ ตระกูลตั้งสะสม เปิดแผ่นดินเปิดอีสาน เปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนา เปิดพลังอำนาจ ให้เงินไหลกอง ทองไหลมา บ้านหลังนี้ ด้วยความร่มเย็นและเป็นสุข องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว เจ้าพญามังกรองค์จักรพรรดิโลดแล่น แสดงแสนยานุภาพรู้ว่า นี่คือตัวข้า แห่งองค์จักรพรรดิเทพแห่งมังกร ไม่มีใครใหญ่ต้านทานข้า องค์เสด็จเฝ้า น้อมคารวะอากง วันแห่งความเป็นมหามงคล จากผลงานการแสดงของมังกรเก้ามหามงคล ด้วยพลังแห่งอำนาจ ณ ที่แห่งนี้ จงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยพลังแห่งอำนาจ ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา ตัวข้า คือ ผู้ยิ่งใหญ่ องค์จักรพรรดิแห่งมังกร หนึ่งเดียวในปฐพี สี่จตุรทิศเทพ สี่จตุรทิศเทพคือเทพแห่งมังกรที่ยิ่งใหญ่ เฝ้าผืนน้ำที่ยิ่งใหญ่แห่งมหาสมุทร เทพแต่ละองค์นั้นมีหน้าที่ดูแลปกปักรักษา แต่เหล่าบรรดาทวยเทพได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้มาประทานพรให้กับครอบครัวตั้งสะสม องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว โชคดีและร่ำรวย คิดสิ่งใดสมปรารถนา ให้ก้าวหน้าในหน้าที่และการงาน มังกรเก้ามหามงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยทรัพย์สิน ด้วยเงินทอง เจ้าพญาองค์มังกรจักรพรรดินั้นมีความยิ่งใหญ่ ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิมให้มาบัน เทพแห่งพญามังกรองค์จักรพรรดิ สำแดงเดช หัวข้า ยิ่งใหญ่ในปัตตภี มังกรทะยานฟ้า ด้วยพลังอำนาจของตัวข้าณคฤหาสน์แห่งนี้ จงมีแต่ความยิ่งใหญ่ จงมีแต่พลังอำนาจ ครอบครัวตระกูลตั้งสะสมจงประสบแต่ความสำเร็จ สิ่งมีแดนไหนต้านทานในตัวข้า ข้าขออำนวยอวยชัย คฤหาสน์จักรพรรดิเสด็จแล้ว เทพแห่งพญามังกร ล่องลอยอยู่กลางอากาศ ด้วยพลังแห่งอำนาจในตัวข้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ อำนาจในตัวข้า องค์จักรพรรดิแห่งมังกร โชคดีและร่ำรวย เจ้าพญามังกรสำแดงเดชล่องลอยอยู่กลางอากาศ ด้วยพลังอำนาจในตัวข้า ความสวยงามแห่งภาพจินตนาการ มังกรองค์จักรพรรดิ ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้มาประทานพรกับคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่ บ้านตระกูลตั้งสะสม จงมีแต่พลังอำนาจ การไหว้อากง ผู้ดูแล พระฤหาสน์แห่งนี้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ กับลูกหลาน
แม่ ถอยย่าไปก่อนถอยย่าแล้วไปลงนู่น
บ้านตระกูลตั้งสะสม พญามังกรลอยฟ้าแสดง องค์จักรพรรดิฮ่องเต้เสด็จแล้ว ด้วยพลังแห่งอำนาจของเทพแห่งมังกร พญามังกรได้ชูหางขึ้นไป โบกสะบัด คฤหาสน์แห่งนี้ บ้านตระกูลตั้งสะสม จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ทรัพย์สินเงินทอง จะมากองอยู่หน้าบ้าน พญามังกร มิมีใครมาต้านทานพลังของข้า หมู่มารศัตรู ทุกตัวตน อย่าได้คิดนำกายเข้ามา ในคฤหาสน์แห่งนี้ ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ ตระกูลที่สะสมบุญไว้มากมาย ข้า องค์จักรพรรดิแห่งมังกรยังต้องน้อมคารวะ องค์จักรพรรดิเสด็จแล้ว แสนยานุภาพในตัวข้า เสียงกึกก้องทั่วปัตตภี เหล่าบรรดาทวยเทพน้อมกันสักการะ ร่วมกันเฉลิมฉลองน้อมสักการะกราบไหว้อากง เพื่อเป็นการขอพร ประทานพรให้กับ ครอบครัว ศิษยานุศิษย์คุณแม่ พร้อมกับเฒ่าแก่ใหญ่ซ้อใหญ่ลูกหลานวงตระกูลนำถวาย องค์จักรพรรดินั้น ขึ้นสู่ทางด้านยอดเสา ส่องแสงสว่างให้กับครอบครัว ตระกูลตั้งสะสม สำหรับการแสดงอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อเกี้ยวหางขึ้นไปเพื่อโบกบัตร สะบัดพัดโบก ความโชคดีและความร่ำรวยไหลมาเทมามิมีใครกล้ามาต้านทานพลังอำนาจ แต่ตอนนี้พญามังกรได้เปลี่ยนเอาหัวขึ้น นำโคมไฟเพื่อส่องแสงสว่างให้กับครอบครัว เทพแห่งมังกร องค์จักรพรรดิแห่งมังกรนั้น โดนเจ้าสมจริงราชานั้นตามหา คิดว่าเจ้าราชานั้นจะมาทำร้ายจึงได้พ่นไฟเข้าหา องค์จักรพรรดิแห่งมังกร วันนี้วันดี เป็นวันมหามงคล ค่อยๆค่อยๆไหลลงมาแล้ว จะบอกกล่าวให้กับ องค์จักรพรรดิ เทพแห่งพญามังกร เด็กน้อยนาจา พยายามตัวเข้าหาเพื่อจะมาคุ้มครอง แต่เจ้าพญามังกรคิดว่าราชาจะมาทำร้ายจึงพ่นไฟเข้าหา เด็กน้อยใจเกรงขาม มึงรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันดี แต่มังกร ลูกขึ้นสวรรค์ได้แล้ว องค์เจ้าแม่จะเสด็จแล้ว เด็กน้อยที่ไม่เคยใจความกล้า รู้ว่าวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลอง น้องกราบไหว้คารวะอากง รู้ไหมวันนี้ ตัวข้าเป็นถึงองค์จักรพรรดิ ได้ลงมาน้อมคารวะกราบไหว้อากง ตระกูลที่ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลตั้งสะสม มึงเป็นเด็กน้อย อย่ามาต่อกรกับเราเลย เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน เทพแห่งมังกร อย่าดื้อดึงเลย นาจาสยบมังกรครับขอเสียงตบมือดังๆครับ ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมเราได้แล้ว เทพแห่งองค์จักรพรรดิข้าจะขึ้น ว่าความสุข ให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำรวยเงินทอง บ้านนี้หลังนี้ พฤหัสใหญ่หลังนี้ กราบไหว้สักการะอากง ลูกหลานตระกูลตั้งสะสม จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง ให้เท่าแก่สุขภาพแข็งแรง ลูกหลานวงตระกูลเก่าบริวาร จงมีแต่ความเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ บ้านตระกูลตั้งสะสม สร้างแต่คุณงามความดี น้อมคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ตลอดชั่วกาลนาน จงบังเกิดแต่ความเจริญ เจริญ เจริญ เงินไหลกองทองไหลมาด้วยพลังอำนาจในตัวข้า เทพแห่งองค์จักรพรรดิ การไหว้อากง คฤหาสน์หลังนี้ รับความอวยพร พรมหามงคลนั้น
ขอให้ทุกท่าน โอ้ร่ำรวยเงินทอง
ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ครอบครัว ตระกูลตั้งสะสมครับวันนี้
ขอให้ครอบครัวตั้งสะสมทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต นึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนา มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เหลือกินเหลือใช้ ไม่เจ็บไม่จน เซ้งนี้หออ้อตัวทางตัวทาง
ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย
ร่ำรวย รวย รวย